สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา เล่นละครเรื่อง บาร์บี้ช่วยทำอาหารก่อนทุกคนตื่นค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยว ไป ทำดีกาเอดีกา อาบน้ำชื่อเสร็จแล้ว แล้วก็จะไป ค่อยๆเดี๋ยวมันจะพัง ก็ดันโต๊ะเข้าไป ดันโต๊ะเข้าไปเสร็จนะคะ เสร็จแล้ว ต่อ ใช้นี่ ใช้นี่ ต้องทำอะไรอีกดีนะเร็วๆสิคิด ตู้เย็นตู้เย็น เอ้ย ตู้เย็นทำเร็วๆสิทำเร็วๆคิดก่อนว่าจะทำยังไง ชู เสร็จมาแบ่งเร็วมาแบ่ง โอ้ยเร็วๆสิเราเร็วๆเดี๋ยวเขาไปเห็นหรอกจุย เฮ้ยทำยังไงดี ซ่อนเสร็จ เร็วสิเร็วเดี๋ยวเขาก็จะเห็นหรอก เอ้ยไม่ชอบตก เร็วๆสิแล้วเร็ว ทำไมไม่เร็วสิ เฮ้ยอันนี้เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วก็ต้องคอยนี่ พอเสร็จแล้ว ทอดเสร็จแล้ว โอ้ยทอดเสร็จแล้วทอดเสร็จแล้วเร็วๆหน่อย ทำไมเราไม่เร็วสิ โอ้ย เราต้องเร็วๆกว่าไอ้นี่จะหมด เสร็จแล้ว เอ้ย จะเป็นลมจะเป็นลม เอ้ย นี่ไม่ต้อง ชิค เอ้ยพี่เสิร์ฟตรงไหนดีตรงนี้ แล้วกัน โอ้ย เอ้ย เร็วๆสิเดี๋ยว ล้นของเราเอ้ย เร็ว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  โอ้ยเมื่อเราจะได้เนี่ยละโอ้เร็วเร็วสิ น้ำทำไงนี่นะ ก็ไปเสิร์ฟเลย ไม่งั้นโดนแน่ คราวนี้โดนแน่คราวนี้โดน ว้า พอดีมันต้องมาอยู่ อันนี้มันคือแก้วนะ เนี่ยมันต้องมาอยู่จริง อ่านตั้งอยู่แหละ เร็วเร็วสิเร็ว ทำไงดี นั่งรอดีไหมเนี่ย ทานก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วหมดแล้วแล้วเราก็ต้องไปแล้ว แล้วเรื่องของเราเนี่ย ของเราคืออันนี้ ยำยำยำ หมดแล้วเราก็ต้อง เก็บเช็คที่เดิมค่ะ มันรู้สึกอยากนะ เนี่ยดู มันยังไม่ได้เอา ปากมาให้ไอ้นี่เลย นี่ดู ห้องมัน ขนลุกเลย อุ้ยอุ้ย มันนี่ น้องน้อง งามแล้ว งามผมขี้เกียจลุกขอโทษนะคะ ได้จะได้ พี่ทำเองนะอย่าบอกใครนะ ได้ครับได้ครับ ใส่ผิด เดี๋ยวตัวต่อมามันจะได้ ได้เค้กกินกันฉลอง น้องกิน ไปหมดแล้ว จะไม่มีไอ้นี่นะมันจะไม่มีครับใช่ปะ นี่บ้านมัน โอ้ยโอ้ย ไปนอนดีกว่า อิ่มแล้วอิ่มแล้ว โอ้ย ไม่มีใครทำอาหารไปเดินดีกว่าอ้าวไม่ก็ใครทำให้เนี่ย เอ้ยก็มีใครทำให้ล่ะ ว้าวว้าวของโปรดที่เฉือนเลย เฮ้ยนะพูดผิดหรือเปล่าคะ ใช่จ้ะของโปรดนะจ้ะ โอ้ย นะต้องทำยังไงดี ทานแล้วกัน ยังไงแล้ว ทานหมดแล้ว จ้ะ โอ้ย นะ จะไปไหนอีกล่ะ โอ้นาก็จะแถวๆนี้อะ แถวๆนี้คืออะไรนะหนูงง เร็วตอบหนูมา โอ้ยพอดีมันลื่น โอ้ย อันนี้เป็นป่านะ ต้องเปิด ที่เก็บจานก็จะ มันชอบตกอยู่ตลอดถ้ามีสามใบหนึ่งอย่างไง ดีดู เฮ้ยน้องกินเร็วๆเก็บจานแล้วยำยำหมดแล้วค่ะไม่ต้องมาดุหนูเลย นี่ก็เหมือนกันแหละชะ เขาทำให้เกือบจะหมดอร่อยแล้ว คือเพิ่งตื่นมา เดี๋ยวเราสงสัยกันเนาะ ว่าใครทำให้ น่าจะเป็น บาร์บี้นะคะ จริงด้วยจริงด้วยบาร์บี้ชอบ ทำดิ เฮ้ยเขารู้กันเรื่องใหญ่แล้วเรารีบแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า มันจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะ นี่กล่องเสื้อผ้า แล้วก็เปิดมา ได้นี่ชอบนี่ นี่ โอ้ยมันใส่ยากอะ โอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้ยมันยากอะ มันยากเหลือเกินมันยากเหลือเกินพ่อมาจับให้หน่อยดิ พ่อมาจับกล้องให้หน่อยดิ มาจับกล้องให้หน่อยดิ จับกล้องให้หน่อย พอดีมัน พ่ออย่าสูงเกิน ต่ำ จะได้แล้วค่ะ ใส่พอดีเลยนะ อ้าว my god น่าจะใส่ไม่พอดีนะคะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวปิดก่อนจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย ไปไหนดี ไปอาบน้ำดีกว่า หนูอาบน้ำด้วย จ้าไปแล้วล่ะ ว้า โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วไปดีกว่า ปิดกล้องเลยปิดกล้อง สวัสดีค่ะ